สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ั บ เม้าส์มันส์คันปากครับโชว์เบกภพฮะ
เต๋าทีพูค่ะ โอ้นะฮะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดย
ครับ
นี่เสียดาย อยากให้เขาต่ออีกนะ เพราะว่าของเขาอะใช้ดี พี่เต๋ากล้าพูดเลยนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีล็อกนะฮะหลายคนก็คงจะเจอยาลดความอ้วนมาเยอะนะฮะแต่ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะมันแตกต่างยังไงทีแรกมันก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ พอได้ทานไปแล้วเนี่ยนะฮะก็รู้สึกว่า เอ้ย ประสิทธิภาพสูสีกัน แต่ปลอดภัยกว่าเยอะนะฮะ
อืม ครับ
สูสีกันยังไงก็คือหมายความว่าเขาจะไปบล็อกแป้งไขมันน้ำตาลบล็อกเลยนะฮะไม่ให้เข้ามาในร่างกายเราก็คือล็อกหุ่นสวยไว้เลย แล้วก็นะฮะเขาจะมี psyllium husk แล้วก็พรีไบโอติกที่จะไปช่วยทำให้เราขับถ่ายได้ดีด้วยนะฮะ
อืม
คุณทานตัวนี้พี่เต๋าเข้าห้องน้ำประมาณ 3-4 รอบเขาปกตินะมันได้แบบท้องเสียอย่างนั้นไม่ใช่นะคะเข้าถ่ายปกตินะฮะ
ครับ ครับ เออ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะฮะคือสารสกัดจากอะไรนะน้องอมนะพี่เต๋าเนี่ยผลส้มแขก
อ่าระบาย
ช่วยระบายนะฮะระบายออกไประบายออกไปนะฮะ
เออ ครับ
ราคาเนี่ยไม่แพง
อืม
วันนี้จัดโปรให้พิเศษเลยค่ะ
อ่ะจัดโปรโมชั่นกับ D-Lock เลยวันนี้นะครับซื้อ 6 กล่องได้ถึง 12 กล่องซื้อ 6 แถม 6 แบบนี้ส่งฟรีต่างหากราคาเพียงแค่ 589 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรได้เลยกับ D-Lock เบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะจ๊ะ 0917694693 นะครับหรือที่ LINE @pmsai ตามด้วย D-Lock นั่นเองนะครับ
นะคะ
คุณผู้ชมครับมาเริ่มต้นวันนี้เม้าส์มันส์คันปากของเรานะฮะเราไปดูครับชาวเน็ตสงสัยสาวปริศนาครับที่ไปหากับนุ๊กธนดลนะฮะนักร้องชื่อดังถึงบ้านจนคู่จิ้นนุ๊กปายตอนนี้ลดสถานะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ชาวเน็ตนะฮะขุดแล้วก็อยากจะรู้กันสนั่นเลยสงสัยว่าสาวคนไหนครับคือคนที่มาหานักร้องหนุ่มอย่างนุ๊กธนดลถึงบ้านหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยคู่จิ้นสุดฮอตอย่างนุ๊กปายเองเนี่ยนะครับก็แถลงข่าวที่ค่ายบ้านสิงห์มิวสิกประกาศลดสถานะไม่จิ้นกันแล้วคือไม่เป็นคู่จิ้นกันอีกต่อไปแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
กรณีที่มีภาพหลุดกล้องวงจรปิดมีผู้หญิงเนี่ยนะครับมาหาคุณนุ๊กที่บ้านโดยเจ้าตัวนะครับยอมรับว่าผู้หญิงเนี่ยมาหาที่บ้านจริงๆนะฮะพร้อมขอโทษที่ทำให้แฟนคลับผิดหวังในขณะเดียวกันนะฮะระหว่างที่แถลงข่าวนั้นก็มีแฟนคลับสังเกตสีหน้าของป๊ายปายนะฮะหรือว่าปายโอริโอที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับคู่จิ้นดูไม่ค่อยยิ้ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูฝืนยิ้มดูเศร้าๆนะฮะขณะแถลงข่าวทำเอาแฟนคลับเนี่ยก็รู้สึกตกใจแล้วก็รับไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูคลิปทั้งสองที่แถลงกันนิดหนึ่งครับว่าการประกาศลดสถานะอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2 ปี 3 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ปายอาจจะเคย ทดลองแล้วก็อาจจะเคยเปิดใจในการ
คุยกับนุ๊ก
ในการคุยกับนุ๊กธนดลไปแล้วแต่ที่สุดแล้วปายก็คิดว่าความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนมันดีที่สุดครับ
ครับเราเคยที่จะคุยกันหลายรอบแล้วครับเรื่องที่ เราจะ รักกันได้ไหมเราจะเป็นแฟนกันได้ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมเราคุยกันหลายรอบแล้ว
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ ทั้งสองฝ่ายเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไลฟ์สไตล์ของปายก็จะเป็นไปอีกทางหนึ่ง
ใช่
ไลฟ์สไตล์ของนุกก็เป็นไปอีกในทางหนึ่ง
ใช่
นะครับวันนี้เราก็เลย จะออกมาพูดนะเนาะว่า เราน่าจะเป็นเพื่อนกัน
อยากลดสถานะคู่จิ้นลงครับ
ใช่ คือก็คุยกันหลายรอบแล้วเรื่องที่ว่า จะเป็นแฟนกันนี่แหละ หลายรอบมากที่พวกเราคุยกันแต่ด้วยไลฟ์สไตล์ของเรามันแตกต่างกันเนาะ
ใช่ครับผม
ปายก็เป็นไลฟ์สไตล์อีก
เนี่ยนะครับ
มือที่สามเนี่ย
อย่างหนึ่งนุกก็อีกอย่างหนึ่งครับประมาณนี้
ครับท่ามกลางนะฮะกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักเนี่ยก็มีคนแล้วก็แฟนคลับส่วนใหญ่นะคุณแม่
ทำไมอ่ะ
ไปต่อว่านุ๊กธนดลนะฮะแล้วก็รู้สึกผิดหวังมากที่ได้ยินข่าวแบบนี้ก็พานกันแบบว่า
ทำไมอ่ะ อื ม
ตอนนี้หลายคนก็เลิกติดตามอันนี้กระแสนะฮะที่เขาพูดกันว่าเลิกติดตามจนยอดเนี่ยติดตามลดแบบฮวบจริงๆนะเมื่อวานเนี่ยฮวบเลย
มือที่สามไม่ยืนอยู่ข้างๆมึงเนี่ย
อะไรอ่ะอ๋อโอเค
กูเนี่ย กูเนี่ยมือ
อ๋อไม่เป็นมือที่สามใช่ไหม
ที่สาม
ก่อนที่ชาวเน็ตจะสงสัยแล้วขุดว่าสาวที่อยู่ในกล้องวงจรปิดคือใครคือแม่ใช่ไหมเนี่ย
กู
นะฮะว่าคือใครกันแน่นะฮะโดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งครับได้ออกมาเผยคลิปนะเป็นภาพดาราสาวที่อยู่ช่องวันครับสงสัยว่าเป็นคนที่ไปหาคุณนุ๊กธนดลที่บ้านแล้วก็พบว่าครั้งหนึ่งเนี่ยฝ่ายชายเคยแชร์โพสต์ของฝ่ายหญิงครับลงในโซเชียลของตัวเองอีกด้วย
ค่ะ
ซึ่งที่กล่าวมานี้ยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดนะฮะคุณผู้ชมว่าเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ยต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดก็มีชาวเน็ตเข้าไปถามใน IG ของสาวคนนี้เลยว่าตกลงแล้วเนี่ยใช่แฟนนักร้องนะฮะชื่อดังอย่างคุณนุ๊กธนดลที่หลุดไปหาเขาที่บ้านหรือเปล่านั่นเองแต่ก็ยังไม่มีใครตอบอะไรกลับมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ากระแสข่าวเนี่ยมันกลับกลายว่าหลังจากที่ประกาศลดไปปุ๊บมันก็ตีกลับมาที่คุณนุ๊กธนดลซะส่วนใหญ่เลยนะครับคราวนี้เองเนี่ยพูดถึงคุณนุ๊กธนดลแล้วคุณผู้ชมนะฮะก็ต้องต่อเนื่องกันไปถึงแฟนเก่าของคุณนุ๊ก
ค่ะ ค่ะ
ที่เคยมีประเด็นนะฮะก็คือคุณแอนนาถ้าจำกันได้ในตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
แอนนาไหนคะ
ไม่ใช่แอนนาทีวีพูนะฮะ คนละแอนนากันนะฮะซึ่งนะฮะงานงอกต่อเลยนะแฟนเก่านะครับออกมาแฉว่าเคยเลิกเพราะเรื่องผู้หญิงนะครับนี่นะครับทางด้านของคุณแอนนาเนี่ยแฟนเก่าคุณนุ๊กธนดลที่ก่อนหน้านี้นะเคยมีข่าวเลิกกันไปไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และเป็นข่าวดังด้วย
เออ ค่ะ
ล่าสุดเธอออกมาเคลื่อนไหวนะครับด้วยการโพสต์ข้อความลงใน IG ส่วนตัวแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยเคยคบกันแล้วแล้วก็เลิกกันไปครั้งหนึ่งเพราะว่าเรื่องผู้หญิง
ค่ะ
วันที่มาขอโอกาสเราก็ยอมให้โอกาสเพราะเพียงเพราะคำพูดที่แสนหวานจะไม่ทำแบบเดิมอีกครับแต่ก็ผิดเองที่เราโง่ให้โอกาสสุดท้ายก็ต้องมาเจอเรื่องเดิมๆที่มันจบแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใจกว้างให้กับทุกอย่างยกเว้นเรื่องผู้หญิงนะฮะสาวแอนนาพูดแบบนี้บอกว่าถ้าจับได้ถ้ารู้ว่ามีเรื่องนี้เข้ามาเราเดินออกมาเองเลยไม่ต้องรอให้มีครั้งที่2หรือว่าครั้งที่3นะฮะเพราะว่าการที่มีคนอื่นเนี่ยคุณแอนนาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ตั้งใจนะฮะเลยอยากจะแวะมาบอกว่าทุกวันนี้มีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตไม่ต้องโกหกใครเพื่อเงินและที่สำคัญไม่ต้องมาระแวงเรื่องเดิมๆขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจเสมอมานะคะไม่ได้ตอกย้ำความผิดพลาดของใครไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่ทุกคนล้วนมีบทเรียนเป็นของตัวเองสตอรี่สุดท้ายขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะก็
อืม
เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยโดนหนักมากนะฮะก็กระแสนุกปายนี่แหละนะฮะเราก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นน่ะ
เออ
ว่าแบบเอ้ยคุณนุกมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมโน่นนี่นั่นต่างๆ แล้วก็เหมือนพยายามแบบว่าเขาก็มาพูดว่าเนี่ยเขาเนี่ยคือคบอยู่นะโน่นนี่นั่น
อ่าฮะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือโต้กลับมาอีก มันก็เลยเป็นประเด็นใหญ่แล้วตอนนั้นนะทัวร์ลงเยอะเลยทีเดียวแต่ล่าสุดเนี่ย
อืม อืม
พอมันเกิดดราม่าสองคนนุกปายลดสถานะจิ้นลงเนี่ยแฟนเก่าอย่างคุณแอนนาวานิสาเองเนี่ยนะครับก็ต้องออกมาโพสต์แต่ว่าเขาโพสต์แบบนี้ก็ไม่ได้โพสต์ถึงใครไม่ได้บอกชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนโพสต์ลอยๆไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
คนก็เชื่อมโยงกันไปนะครับ
ค่ะ
นะฮะสรุปที่แม่บอกว่าอะไรมีมือที่สามเหรอ
กู
อ๋ออันนี้พูดเล่นใช่ไหม
เนี่ยคนที่สาม
อ๋อเหรอ ตกใจเลยก็พูด
แนวหน้าน้องผู้ชายขึ้นหน่อยเนี่ยเทสกูเลยอย่างเงี้ย
นุกธนดลน่ะเหรอ
เอ้า กูชอบไทยบ้านมึงไม่รู้เหรอ
อ่ะลองเปิด
เออไหนดูดิดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกูบอกเลยว่า อย่างเงี้ยกระเทยกินกระเทยบอกแซ่บ
เสื้อดำเสื้อดำ เออ
กระเทยชอบมึงจำไว้เลยไม่ใช่เสื้อเหลืองนะคะเสื้อดำ
เออ เออ เออ
หน้าอย่างเงี้ยกระเทยเขาชอบมันคือความเป็นผู้ชายไงอันนี้พูดถึงเรื่องของลุคนะคะไม่ได้เกี่ยวกับ taste นะคะไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะคะ
เออ เทสใช่ไหมเออ ครับ
หน้าอย่างเงี้ยกระเทยชอบแล้วพูดสำเนียงแบบอีสานนิดๆเนี่ยกระเทยยิ่งหิว
อืม อืม อืม
เออกระเทยชอบผู้ชายอย่างเงี้ยหนุ่มไทยบ้าน
ครับ
เออโอมชอบไหมไทยบ้าน
ไทยบ้านแต่ไทยบ้านมันต้องผิวเข้มๆไหมอ่ะแต่นี่ขาวๆนะ
มันโอ้ย โตโน่กับไทยบ้านเข้มไหมล่ะ
เออก็ไม่เข้ม
เออคือผู้ชายไทยบ้านเนี่ยมันจะมีความ
เออ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ไทยบ้านเหมือนเมื่อ30-40 ปีที่แล้ว
ไม่ได้ไทยบ้านจ๋าไง
มันเป็นไทยบ้าน
ลูกผสม
ผสมไปแล้วมันเป็นผสมตีเกาหลีไง
<laughs> เออ เออเออ
อ่ะ เต้าหยองเงี้ย
เออ
เห็นไหม อย่างนั้นน่ะ
ใช่
น่ารักไหมล่ะ
อืม
แล้วตอนน้องเขาร่อนน่ะ
เออเต้นไง
ขนาดร้องเพลงเพี้ยนมันยังดังได้ยังคิดดูสิ
เออ
กูยังฟังมันร้องมันร้องเพี้ยน
มีเสน่ห์เขาเรียกว่ามีเสน่ห์
มันร้องเพี้ยนแต่ ร้องเพราะว่าแต่เพี้ยนแต่กูก็ชอบ
อืม เออ
แล้วยิ่งล่อนมาอีก
อืม
10 10 10
เออชอบเลย
นี่เขาชวนกันไปในอีแก่นชวนเนี่ย
ก็ไปสิ
เดี๋ยวพี่ว่าเขาจะจัดอีกเนี่ย
ระเบียบวาทะนะ
เขาจะจัดอีกเนี่ยแต่เขาบอกว่าโอ้โหคนเยอะมากไม่ไหว
เยอะสิ
เขาบอกอีแก่นบอกว่าจะออกจากงานได้ชั่วโมงนึงอ่ะ
เยอะ เยอะคนเยอะมาก
คนเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใช้ความเป็นนักข่าวสาวสวย
ยอม
สัมภาษณ์น้อง
อ๋อ
ขอสัมภาษณ์เต้าหยองเต้าใช่ไหมเรียกเต้าหยองใช่ไหม
อ๋อ เต้าหยองเต้าหยอง
เต้าหยองนะฮะ
อืม
น่ารักเต้นน่ารักอยู่นั่นฉันชอบไทยบ้านอย่างเงี้ย
อืม เออก็จะเป็นแบบแนวเดียวกันใช
ฉันชอบแบบนี้
่
ฉันชอบผู้ชายไทยบ้าน
ครับอืม
แล้วโอมชอบแบบไหนหรือว่ายังไง
เฉยๆ
อืม
ไม่ถึงไทยบ้านเหรอ
อืม
ไม่อะไม่มี taste
คือกินได้หมด
ได้หมดเลย
ก่อสร้างรปภ
เออได้หมดเลยไม่มี taste
เมื่อก่อนกูก็แบบมึงอะ
กิน <laughs> <laughs> พักหลังเราต้องเลือกแล้วไง
ไม่ได้เลือกเขายังชอบไทยบ้านอยู่เพราะว่าน้องๆพวกเนี้ย
เออ เออ
หนึ่งเนี่ย เขาเลียว
อืม
สัมผัสเขาได้
ครับ
จับต้องสัมผัสได้คุยได้
อืม
และเขาเป็นคนง่ายๆไม่เยอะ
ง่ายๆ ครับ
โดยเฉพาะผู้ชายอีสาน
อ่า
ผู้ชายอีสานจะไม่เรื่องเยอะนะคะจากประสบการณ์จะเป็นคนง่ายๆสบายๆ
อืม อืม
คุยได้ยิ้ม แล้วก็คุยแล้วเขาจะมีความเรียวของชีวิตเขา
อืม
มันจะทำให้กระเทยหลายคนเนี่ยหลงรัก
ครับ
แล้วก็พร้อมโอน
อืม ครับโอนไปอีก
พร้อมโอน
ครับ
นะคะส่วนผู้ชายกรุงเทพ
อืม
ค่อนข้างที่จะน่ากลัว
อืม
เพราะว่าเด็กผู้ชายกรุงเทพเนี่ยเขาอยู่ในเมืองที่เป็นแสงสีเธอเข้าใจป่ะ
ครับ
ประสบการณ์ผู้ชายภาคกลางแล้วกันประสบการณ์ชีวิตมันเยอะเพราะเมื่อประสบการณ์ชีวิตมันเยอะเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ให้เขาเนี่ย
เออ เออ มันก็จะรู้เยอะ
มันก็เด็กมันรู้เยอะ
เออ
ส่วนผู้ชายใต้เนี่ยก็ แล้วแต่ดวง
เออ
ถ้าเจอโชคดีก็ง่ายเลยแต่ถ้าโชคไม่ดีมันก็ตีมึงกลับ
ครับ
<laughs> กระทืบมึงเลย
<laughs> เออ
ส่วนผู้ชายเหนือ
ตาดีได้ตาร้ายพัง
ก็จะมีความน่ารักอ่อนหวาน
อืม ครับ
เหมื
ตันยอนนะ
อนจะ จ้อยเหมือนจะจ้อยอีกจะก็ไม่ได้สักที
ก็ชัวร์ตลอด
ชวดฉลูขันเถาะมาลงมัดเสงแต่ถ้าเป็นผู้ชายอีสานไทยบ้านเนี่ย
เออ ชัวร์เลย
ถามว่าชัวร์ไหมก็ไม่ได้ชัวร์
คืออยู่ที่ฝีมือ
แต่ก็มีความหวังและก็ฝีมือ
<laughs> คืออยู่ที่ฝีมือ
จากประสบการณ์น่ะ
คืออยู่ที่ เออชั่วโมงบินใครเยอะก็รับได้ไป
ใช่ค่ะนะคะ
เออ อ่ะเนี่ยแหละฮะก็เป็นการประกาศอันนี้หมดแล้วในกรณีที่เป็นแบบว่าลดสถานะคู่จิ้น
หมดหรือยัง อ่าฮะ ค่ะ
ของนุ๊กปายนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่ะพักเบรกก่อนก็ได้คุณแม่
เบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะช่วงนี้นะฮะฝากไว้ด้วยนะดีล็อกคุณผู้ชมทานดีนะฮะ
อืม
ล็อกไว้เลยหุ่นสวยหุ่นหล่อนี่เขามีกันไหมพิซซ่าเฟรนช์ฟรายทุเรียนเห็นไหมฮะ
ครับ
ล็อกบล็อกไว้เลยคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะฮะตัว psyllium husk นะฮะทำให้เราอิ่มไวทานได้น้อยลง
อืม ครับ
เมื่อเราอ้วนเพราะเรากินจุกจิกทานได้น้อยลงเมื่อทานได้น้อยลงเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะช่วยระบายในเรื่องของอะไรรู้ไหม
อืม เรื่องอะไรแม่
ผลส้มแขก
โอ
ระบายออก้ไประบายออกไป
ครับ
ยังไงไอ้พุงยื่นๆป่องๆมันก็ต้องฟีบลงฟีบลงนะคุณผู้ชมนะฮะวันละ2เม็ดก่อนอาหารพี่เต๋าทานอย่างนี้นะ
อืม ครับ
แล้วพี่เต๋าบอกเลยว่าโอเคพี่เต๋าถือว่าสอบผ่านนะฮะ
อืม
ราคาก็ถือว่าจับต้องได้นะเคยไปซื้อยาลดความอ้วนอ่ะ900
ครับ
800 900 1,200 อันนี้เท่าไหร่คะ
อืม ราคาคุ้มมากแถมแล้วแถมอีกครับซื้อ6ได้ถึง12แปลว่าซื้อ6แถมไปอีก6เลยนะฮะ
ค่ะ
ราคาเพียงแค่589 บาทเท่านั้นคุ้มสุดๆเลยส่งฟรีด้วยนะฮะใครสนใจโทรได้เลยครับ0917694693นะครับหรือที่ LINE @PMSI ตามด้วยดีหลอกนั่นเองนะครับ
อ่ะนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ